ค่ะ อันนี้ก็คือหญ้าที่เจ๊ฟ้าปลูกไว้ให้ไก่นะคะ ปลูกไว้ให้ไก่นะจ๊ะ ก็คือ ย่ามเวลาให้อาหารไก่คู่เขียวแล้วก็จะเอาหญ้านี่นะคะ ไปซับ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 นะคะ ผสมกับรำให้ไก่นะคะ มื้อนี้ก็บ่ทันได้หดอยู่ อันนี้คือเจ๊ฟ้ามาปลูกไว้เอาแนวเพิ่นนะจ๊ะ ก็จะมีแบบว่าต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยด้วยนะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้แหละ หญ้าก็จะขึ้นมาไม่สูงนะคะ จะขึ้นมาบ่สูงนะหญ้านี่ อันนี้ก็คือ ตัวนี้คือเจ๊ฟ้าเอาไว้เอาแนวเพิ่นนะจ๊ะ เอาไว้เอาแนวเพิ่นนะคะ แล้วก็มาข้างนอกนี่นะคะ วิถีบ้านๆนะคะ ของเจ๊ฟ้า ก็จะประมาณนี้ ผักชีออกแล้วจ้า ผักชีเจ๊ฟ้าออกแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่แหละค่ะ ผักสวนครัวเจ๊ฟ้าจากคุณแม่เพิ่นมาปลูกให้กิน ไว้ให้กินฟังทางนี้นะคะ โอ้โห โอ้โห นี่ค่ะ ผักกระเสริมจ้ะ ผักกระเสริมนี่ ผักกระเสริม ปลูกยากยากเด้อจ้ะเด้อ ผักกระเสริมนี่ค่ะ นี่ค่ะ ผักกระเสริมนะจ๊ะ อันนี้ก็คือ ผักกาดนะคะ ผักกาดนะคะ ผักกาดดอกค่ะ ผักกาดดอกนะคะ อันนี้ก็คือผักกาดดอกนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะเด็ดผักกาดก็ได้ค่ะเด้อ พี่น้องเอ๋ย วิถีชีวิตบ้านๆของเจ๊ฟ้านะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ยามเช้าๆนะคะ ก็จะมีนะคะ คุณพ่อบ้านของเจ๊ฟ้าเองค่ะ เขาก็จะให้อาหารไก่นะคะ อันนี้ก็จะให้อาหารไก่ตามนี้แหละค่ะ เพราะว่า ของเจ๊ฟ้านี้นะคะ ก็ อีกอาชีพหนึ่งของเจ๊ฟ้าก็คือจะเป็นนะคะ เพาะไก่ชนขายนะคะ อันนี้ก็คือเพาะไก่ชนขายนะคะ ให้กับลูกค้าที่เขาจับจองกันเข้ามาเนี่ย ก็จะทำล็อกผสมให้แบบนี้นะคะ มันก็จะมีแบบว่าราคาก็ตามเกรดนะคะ ซุปเปอร์ VIP VIP แบบนี้นะคะเนาะ นี่เราก็ทำล็อกตามเนี้ยให้ลูกค้าเขา ที่แบบว่า สั่งจองกันเข้ามา ผู้ที่เพิ่นที่ตามผลงานของซุ้มไก่คู่เขียวเจ๊ฟ้านะคะ ฝากไว้พัฒนาแบบนี้นะคะ เราก็จะมีช่องของเราอีกช่องหนึ่งนะคะ ทาง YouTube ก็ได้นะคะ ผู้ใดมักไก่ตีก็ไปช่องไก่ตีก็แล้วกันนะคะ อันนี้วิถีชีวิตบ้านๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบ้านนอกบ้านนอกคอกนาของเรานะคะ ก็จะทำประมาณนี้แหละค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นล็อกที่แบบว่าเจ๊ฟ้าทำให้กับลูกค้านะคะ อันนี้นะคะเนาะนะคะ จะตามนี่แหละค่ะ ชีวิตของเจ๊ฟ้าค่ะ อัปเดตให้เบิ่งนะคะ จะประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้ก็คือนะคะ เป็นวิถีชีวิตบ้านๆนี่ค่ะ เป็นซุ้มไก่ของเจ๊ฟ้าแบบบ้านนอกบ้านนอกนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะ ก็จะเป็นหญ้าให้ไก่จ้า อันนี้ก็คือจะเป็นหญ้าให้ไก่ที่เลี้ยงไว้นะคะ ข้างในนี่คือเฮาคัดสรรเลี้ยง คัด อันนี้แยกเอานะคะ พันธุ์เพิ่นไว้นะคะ เพราะว่าข้างนอกก็มีคือกัน แต่ว่ามื้อนี้ เดี๋ยวนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เจ๊ฟ้าสิมาเด็ดผักกาดดอกด้วยค่ะเด้ออันนี้นะคะ ก็คือมันออกดอกแล้วนี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็ออกดอกแล้วจ้า อันนี้ก็ออกดอกแล้ว เจ๊ฟ้าจะเด็ดเอาไปให้พี่น้องนะคะ เด็ดเท่าใดมันแห้งแตกนะผักอันนี้เด็ดเท่าใดมันแห้งแตกนะคะฟ้าก็จะเด็ดนะคะ อันนี้นี่จ้า อันนี้จะเด็ดให้คุณบิเตียดคนสวยนะคะ เพราะว่าจะฝากไปให้คุณตากิน คุณตายังไม่ได้กินนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่แล้วค่ะเด้อ นี่ค่ะ สวยไหมคะ สวยไหมเอ่ย <laughs> เดี๋ยวนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ อันนี้ก็คือเป็นผักสวนครัวของเจ๊ฟ้านะคะ เจ๊ฟ้าสิมาเด็ดให้กับพี่น้องเด้อจ้ะเด้อ อันนี้เจ๊ฟ้าสิมาเด็ดให้กับพี่น้องนะคะ ก็คือเขาออกดอกแล้วนะคะเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามบ่คะ สวยไหมคะ กับพ่อได้กินเด้อค่ะเด้อ พอได้กินค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เด็ดเท่าใดมันแห้งแตกออกมาค่ะ เด็ดเท่าไหร่เขายิ่งแตกออกมานะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้ก็คือผักคะน้าของเจฟ้า คุณยายเราปลูกไว้นะคะผักคะน้านะคะเนาะอันนี้นะคะ ข้างๆนี่ก็จะเป็นหญ้านะคะหญ้าที่แบบว่าเฮาปลูกแล้ว มันยาวนะคะ มันยาวนะคะ ยาวมากเลยนะคะ และต่อไปมันก็จะขึ้นขีนะคะ มันก็จะขึ้นขีนะคะเนาะเฮาก็ต้องเอามาปลูกตรงนี้เพื่อว่านะคะ จะเอาแนวเพิ่นนะคะ เนี่ยพระนวดน้ำมือเนี่ยนะคะ เนี่ยมันก็เริ่มแตกขึ้นมา อันนี้ก็คือจะเอาไว้เอาพันธุ์นะคะ เอาไว้เอาพันธุ์ให้กับไก่นี่แหละสับให้ไก่กินแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าเป็นชีวิตบ้านๆของเจ๊ฟ้านะคะ อันนี้นะฝากติดตามน้ำเด้อค่ะเด้อฝากติดตามน้ำแน่จ้าทางสุขไก่คู่เขียวเจ๊ฟ้าปากก่อยพัฒนากับฝากติดตามน้ำแน่อันนี้ก็คือเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าผักชีจ้าผักชีกำลังออกจ้า ผักชีซื้อมาให้แม่ย่ายแล้วปลูกนะคะกำลังออกนะคะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วค่ะ แล้วคือว่ามาขุดแปลกอีกเนาะแม่ย่ายนี่เนาะ เพิ่นก็ว่ามาขุดแปลงปลูกอีกเพราะได้ปลูกอีกอยู่ สองสามแปลงนะคะ คะน้ากะกำลังงามจ้ะคะน้ากะกำลังงามนะคะ กะจะประมาณนี้ล่ะค่ะ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับเจฟ้านำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามาแวะชมจ้า